ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเมื่อช่วงหกโมงครึ่งวันนี้ครับมันมีอุบัติเหตุใหญ่ใหญ่จริงๆครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุรถทัวร์ตกลงข้างทางนะครับเป็นรถทัวร์โดยสารเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่ด่านนอกของบริษัทศรีสยามเดินรถเสียหลักตกลงข้างทางริมถนนสายเอเชียช่วงระหว่างอำเภอรัตภูมิกับอำเภอหาดใหญ่พื้นที่บ้านหนองกวางข้องหมู่สิบสามตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับแถวแถวหน้าเบทาโกรนั่นแหละครับสภาพก็อย่างที่เห็นตัวรถพุ่งตกลงไปอยู่ในคูริมถนนในสภาพที่ตะแคงข้างนะครับอยู่ริมชายป่ากระจกหน้าแตกและกระจกข้างนี่แตกหลายแห่งครับขณะเกิดเหตุมีผู้โดยสารเดินทางมากับรถทัวร์คันนี้สามสิบคนในจำนวนนี้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสิบคนนะครับหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงขาหักเพราะว่านั่งหน้าสุดหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ทั้งกู้ภัยเอเชียรถพยาบาลฉุกเฉินต้องช่วยกันลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแยกเป็นโรงพยาบาลรัตภูมิเจ็ดคนโรงพยาบาลบางกล่ำสามคนและก็จุดเกิดเหตุนี่กำลังจะถึงปลายทางที่สถานีขนส่งหาดใหญ่อีกราวยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับส่วนสาเหตุเราได้สอบถามคนขับมือหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นนอนพักอยู่ในรถแล้วก็ให้คนขับมือสองรับช่วงต่อนะครับรวมถึงเด็กรถก็บอกตรงกันว่านะครับมาจากคนขับก้มลงหยิบโทรศัพท์มือถือทำให้รถแฉลบตกข้างทางเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ
พอดีคนขับกับอีกอีกอีกคนขับกับอีกคนผมไม่ได้ขับผม
ครับ
แล้วผมนอนอยู่แล้วอยู่ๆมันรู้สึกว่ารถลงข้างทางเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
อ๋อ เป็น ได้คุยกันไหมว่า เพราะอะไรยังไงเขา
ก็ที่ว่าคนขับอีกคนบอกว่าคนขับบอกว่าเขาก้มหยิบโทรศัพท์อ่ะ ครับ
อ๋อแล้วก็รถแฉลบเลย
ครับผม อ่าครับผมผมนอนอยู่กับลูกน้อง
ตอนนั้น ครับ อ๋อ
อ่า
ตอนนั้นมีผู้โดยสารกี่คนพี่
ผู้โดยสารก็เกือบสามสิบคนครับ
ครับ
มีผู้โดยสารเจ็บหลายคนครับ
หลายคนนะ
ครับผม
ก็ แล้ว ที่เหลือก็ปลอดภัย
อ่าปลอดภัยครับคือคือมีแผลหลอกบ้างแบบนั้นนะครับ
ครับ
ที่มีผู้โดยสารอีกคนหนึ่งขาหักครับ
อ๋อ ขาหักมีด้วยนะ
อ่า
ครับ
ส่งไปโรงพยาบาล แล้วครับ
โอเค นั้นมันเป็นยังไงฮะที่มา
ตอนนั้นเห็นแกว่าหยิบ ก้มหยิบเอาโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็พอสักพัก ไปเลยอ่ะ
ไปเลย
วูบทีเดียวอ่ะ
วืบทีเดียวเลยก็คือเสียหลักนิดเดียวเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
จังหวะเอน ครับ
นี่ครับเผลอก้มหยิบมือถือนิดเดียวนี่แวบเดียวจริงๆครับอย่างว่าครับรถมันยาวรถมันใหญ่เสียหลักมันก็ดึงกลับมายากนะครับเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนขับรถทุกคนนะครับไม่เฉพาะรถทัวร์รถบัสรถโดยสารรถขนส่งทุกประเภทหรือแม้แต่รถยนต์ส่วนตัวมอเตอร์ไซค์ก็เถอะครับอย่าประมาทนะครับไอ้ที่ก้มลงหยิบมือถือมาดูเอามือถือมาเล่นตอนขับรถเนี่ยครับมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายหนแล้วครับ